เหมียวจ๋าแม่เหมียวเอ้ย เหมียวคนสวย หนาวไหม หนาวนะนี่แม่เหมียวหนาว โอ้อากาศหนาว เห็นแม่เหมียวฉันไหมนั่นไงแม่เหมียวฉันน่ะ แม่เหมียวฉันนั่งอยู่ตรงนั้นไง แม่เหมียวจ๋าไม่ได้เอาลูกออกมาหานะลูกนะ ลูกอยู่ในบ้าน เราไม่สามารถเอาเข้าไปได้เพราะว่ามันมีหลายกลุ่มแมว แต่ว่าเขาก็มีที่หลับที่นอนเขาอยู่ไอ้ดำมาแล้ว หิวข้าวเหรอ หิวข้าวใช่ไหม จ้า จ้าจ้าจ้า จ้าลูกจ้า อาจารย์ อย่าไปไล่พี่ดำนะ ไปกินข้าวด้วยกันทุกวันเขาจะไล่ทำไมฮะ เห็นเขาทุกวันจะไล่ทำไม อยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยฮะ มันก็ที่แม่เหมียวนอนที่เนี่ย อืมเห็นนั่นแม่เหมียว แม่เหมียวหงายท้องตลบแปดตลบเลยนี่ จ้า จ้า จ้ามานี่ แม่เหมียวมา มานี่สิไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว อืม คนหนาวโอ้ยงามละอ้าว คนสวยเว้ยสวยมากเลย จ้าลูกจ้า ไอ้ทำไปไหนก็อาจ้าลูกจ้า มันหนาวไม่เอาลูกออกมาหรอกลูก แม่ลูกน้อยดูสิหมาแมวหางกุด แมงแคท ให้ดูหมาที่มามันเห่าอะไรฮะ จ้าลูกจ้า ฮะ ให้ดูเด็กสองตัวนั่นน่ะไอเด็กสองแสบนะฮะ เจ้ากระแจกสองแสบอ่ะ ว่าหมาสองตัวนั้นมันพูดยาก จ้าลูกจ้า จ้า อืม หนาวไหม อากาศหนาวไหม ทำที่นอนให้อยู่เดี๋ยวเอาผ้าห่มออกมาให้อีกมันหนาว เออ อืม มีอะไรจ๊ะ ไอ้หนูน้อยไม่ออกมาดอกมันหนาว อ้าวทำไมล่ะ แม่แมวทำอะไรเนี่ย ไปไหนลูกไปไหน ลองหาลูกชายเหรอ ลูกชายแม่อยู่ในบ้านโน้น ลูกชายอยู่ในบ้าน ออกมาไม่ได้อากาศหนาว ดูสภาพบ้านฉันพี่น้องใบไม้เต็มเลย เฮ้อได้เป็นรถสิบล้อพุ่นมั้งนี่ <laughs> กวาดบ่ไหวบ่ไหวจะกวาดแล้ว เป่าเอาพี่น้องฉันเป่าเอา เอาท่อเป่าบุ้มบุ้มบุ้มไปเลย แต่ทีนี้เป่ามันก็ไม่หมด เพราะว่ามันยังไม่ มันยังร่วงไม่หมดใบไม้นะ ถ้าใบไม้ร่วงหมดมันจะเนี่ย ถ้าใบไม้ร่วงหมดก่อน เมื่อเช้าในเลือดกำเดาเลือดกำเดาไหลอ่ะเลือดจมูกออก ถ้าอากาศมันอย่างนี้แล้วหน้ามันตึงไง หน้าตึง หน้าตึงหน้า บ่มันก็เอิ่นตึงเอิ่นหยังวะ หน้ามันแห้งแต่ว่ามันตึงมันมันมันตึงเพราะความแตกแห้งอะไรเงี้ยไง เพราะมันตากมันมันหนาวอากาศมันหนาวไงพี่น้องมือมือนี่เหี่ยวแตกเบิด มือแตกมือกรอบเบิดเลยนะ อยู่เมืองหนาวเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นจั่งซั้น เห็นแม่เหมียวไหมล่ะแม่เหมียวไปไหนเมื่อกี้ยังอยู่นี่เลย เข้าป่าไปแล้ว แล้วจะไปเอาผ้ามาให้เขา เอาผ้าห่มมาให้อีกมันหนาว มันจะหนาวแค่ไหน เออว่าแล้วก็ต้องไปทำที่ให้แมวจร มันมีสี่ห้องนอกบ้านน่ะนะทำให้แล้วแต่ว่า ทำที่นอนเป็นเชลฟ์น่ะเนาะให้เขาแต่ว่าผ้าห่ม ขนออกไปโอ้โหเยอะมากผ้านวมเยอะแต่ว่ามันก็จะทนหนาวได้ไหมไม่หนาไม่ได้หรอกถ้าเกิดศูนย์องศาหรืออะไรเงี้ย หิมะตกหนักๆนะนะ ก็ยังดีกว่าเขาเป็นแมวจรระหกระเหินนะเนาะแต่นี่ไม่ไม่ได้เรียกว่าแมวจรนะ เออ เพราะเขารู้เวลากินข้าวรู้เวลาเล่น นอนก็มานอนในบ้านเรานี่แหละมานอนในบ้านแต่ทีนี้เขาก็ไป อืม ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือบ้านนั่นแหละ เพราะว่าบ้านเรามันมีสัตว์ป่าเยอะทั้งนกใหญ่นกขนาดใหญ่เลยนะบินโฉบไปโฉบมาอยู่ เยอะด้วยในป่าหลังบ้านโน้นติดเขาพุ่นนะพี่น้อง เออ แล้วก็พวกหมาจิ้งจอกนี่เป็นฝูงฝูงเยอะจริงๆน่ะ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบตัวนะฝูงหมาป่าเอ้ยหมาจิ้งจอกน่าสงสารเหมือนกันนะ แต่มีหมาใหญ่นี่มันจะมาถ้าหมาใหญ่เข้าบ้านนี่ มันจะมาหอนแต่แต่พวกฟาร์มฟาร์มไก่ไอ้ฟาร์มวัวเขาก็จะยิง ยิงเสียงปืนนะนะยิงไล่มันไม่ใช่ยิงมันนะไม่ใช่ยิงหมานะแต่ยิงขึ้นฟ้า ไล่เข้าไปไงเพราะเขาอาจจะมาทำร้ายวัวเขาอะไรเงี้ยเนาะ ไม่ทำร้ายมันกินเลยแหละกัดขากัดไส้เลยแหละ เป็นบ้านเราที่ออกข่าวว่ากระสุนกระสืนบ่แม่นเด้อพี่น้องมันเป็นหมาจิ้งจอก อืม ถ้าบ้านเรายังมีอยู่หมาจิ้งจอกอย่างบ้านพี่ชายฉันนี่นะอยู่ไอ อยู่ร้อยเอ็ดเมยวดีโอ้ยหมาจิ้งจอกเยอะ